หวานจัดอะ เข้าใจคำว่าหวานจัดปะ
ดูดิวันนี้คือจึ้งอ่ะ ทำไมวะ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้วะ ทำไมมันถึงแบบจึ้งวะ
เออมัน ชินมือ เรามันหล่ออยู่แล้วไง
รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี และนางเอกลิเกไทยขวัญใจมหาชน เนตรชนกเพชรวิเชียร
เก็บขนตา ดีเป็นไม่รู้กี่
อาจารย์ปารถไทยบรรเลง ปัญญาลุกไร้อันตรายิ่งใหญ่สตูดิโอ
เต็ง เต็งเต็ง เต็ง เต็ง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  เต็ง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  พ่อ ออกกับใคร นัดสี่ชุดด้วยนะ เขามีกันเปล่า มีชุดสีอะไรบ้าง
ฮะ
มีชุดสีอะไรบ้าง
มีแดงเงิน เขียว ดำ แค่นี้
มีสีดำด้วยเหรออ๋อสีแดงก็ได้ทั้งนั้นนะ
แดงที่
นั่นแหละ
มาช่วยหน่อย ใส่หลายมาก ทำอะไรก็ไม่ได้
เสร็จแล้วก่อน
ไม่ช้อนหมาช้อนแมวอะไรทั้งนั้น แอบแล้ว
ครับแต่ว่าบางทีอาจจะแบบ เขาไม่มีอะไรเงี้ยบางคนเขาไม่มีบางคนก็ต้องใส่เป็นแบบจากม่วงก็ต้องนัดม่วงกันก็ต้องไปใส่น้ำเงินอะไรเงี้ยครับก็ต้องเอาแบบโทนเดียวกันผมว่า อย่างน้อยมันก็ยังโทนเดียวกันถูกปะมันก็ยังได้อยู่ บางคน ไม่มีครับ
รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี
บางคนไม่มี
ภูมิใจเสนอ
ครับโทนเดียวกันก็ได้ครับใช่อย่างม่วงน้ำเงินฟ้าอะไรเงี้ยพอใส่ได้ ดำกับเทา อย่างโอรสกับชมพูหรือชมโอรสแดงอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับมันดูมีคลาสถูกต้องครับ จากที่ผมเสนอไปก็ผมก็รู้สึกดีนะพี่ไฟครับห้องน้ำไกลปะ
ไกลมากหลังพระศิวลีอ่ะ องค์ใหญ่อ่ะ
โอ้โห ปวดท้องอ่ะ
ใส่เสื้อสีอะไรอ่ะ
โอรสเนี่ย เดี๋ยวผมขอลงไลฟ์ก่อนดีกว่าไปหาห้องน้ำเข้าก่อน โอเคไหม ไปหาห้องน้ำเข้าก่อนนะ แล้วเจอกันหน้าเวทีนะครับรอดูนะครับก็จะพยายามปรับให้ปรับไปเรื่อยๆนะครับพยายามให้เป็นสีเดียวกัน เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับทุกคนน่ารักมากๆขอบคุณนะครับแล้วเจอกันหน้าเวทีครับเป็นกำลังใจให้กับมัสวินกับอินทิราด้วยนะครับคืนนี้นะครับ